สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะตอนนี้นะคะ แม่น้องและครอบครัวค่ะ เราก็กำลังจะพากันออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ ที่ร้านอาหารในในอีกอำเภอหนึ่งค่ะ <laughs> น้องก็ยังไม่รู้นะคะว่าร้านอะไรค่ะ จริงๆร้านที่เรา plan จะไปนะคะ น้องก็ให้หลานเช็คค่ะหลานสาวเช็คเขาบอกว่าเออมันปิดนะคะ ดังนั้นเราก็เลยไม่ได้ไปค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปรวมตัวกัน ตรงจุดที่นัดหมายนะคะ เดี๋ยวให้พ่อเป็นคนปิดประตู
Stänger grinden.
Yeah. ออกมา แล้วก็หมามันก็มาเห่าอีกตรงเนี้ย
อือหือ อือหือ ปากแดง
คือบ่แสบคือเอาเสียบแม่พูดเลย
พี่เย้งยายเจ้าว่าเมื่อยสันแต่เบิ่งว่าแล้วสิไปว่าเขาสีเขียวแล้วไป
แขวนอันนี้ตรงนั้น
ไปตัดอ้อยเมื่อย
พี่มาแขวนนี่ตรงนั้น
Titta, det är bara familjen på sig.
วะ
Det är bara familjen.
เอ็ม
อืม
Mm.
ของแม่ยัง
Ni är ju en liten familj.
ฮะ แล้วไปไหนร้านใดฮะ ระเบียงนะ ผู้เขียว เออ แล้วผู้ใดอีก เดี๋ยว เออ แล้วแต่เขาอันวะอ่ะ
ไปพักไปหน้าเข้าเลยว่ะอย่างเราทางมันอยาก
ไปนาเขาขันฝนตกจังใดสิออกมาได้ <laughs> ไม่ได้คิดยากอย่างเลยขันไปนาเขาเนี่ย
วิวดีน้อยหันเนาะ
เออเออแมนอยู่กับเขาวแซบอีหลี
หนานี่เขาเกลียดทางที่ตายหนาเนี่ยจะไหนฝนตกยังไง
เจ้าคิดเบิ้งซอเขาออกมามันสิเห็นสีรถเขาบ่ผู้ใดเป็นใส่ติ้งใส่ติ้งแตก <laughs> อุ้ยแต่ว่าร้านอาหารมันมันอร่อยอีหลีเนาะ
ปลาตัวใหญ่ตัวสอง
เออ
ปลาคอตัวเท่าไหร่ก่อนนะ
ปลาคอสามร้อยปลาคอ
สามร้อยแปดสิบขอบคุณครับขอบคุณครับนั่งเพราะแต่งานแล้วได้สองหมื่นกี่ผูกกูแกงงาน
มันไปตัดไว้เมืองแกงกันจะวานแกง
กินแล้วนอนเนาะ
เออ
ร้านร้านเขาไปกินเลย
เอาไปตัดเอาเลยร้านเนี่ยฮะนั่นละพักอยู่ซอยนั่นละเทพจิตดีปะดีปะบิวดีปะมาฐานปะแต่ยางเนี่ย
อีหยังอีหยัง
พัทยาอยู่พัทยาใต้ไอ้ซอยเทพประสิทธิ์อ่ะไอ้พักอยู่ซอยนั่นละไปยังไงทีละสองคืนไปขายของ
พวกหนูพวกหนูบุกไอ้อีหยังอ่ะไอ้แกรนอีหยังอยู่ไอ้เทอร์มินอลไหมทเวนตี้วัน
อยู่พัทยา
ฮะเออเซนเซนเออแกรนเทอร์พอย
พัทยากลางเนี่ยเนาะ
เออ
เห็นปะ
จะหาถ่ายรูปเนาะ
พัทยากลางเนี่ยเนาะนั่นน่ะ
ไอ้น้องไปมือใด
พัทยาเหนือเตี่ย
วันจันทร์ขึ้นรถทัวร์หาวันจันทร์วันที่
พัทยาเนี่ยแม่นอยู่
แปดโมงเช้า ฮะ
เทพประสิทธิ์ยางแม่นบ่ไปซื้อกับเขาบัดนี้ขี่รถ
ร้านระเบียงนะ
เอารถขึ้นไปพุ่นกอบพระสะเต็มอยู่เออพุ่นละขึ้นชั้นสองพุ่นละเห็นปะเกี่ยวขึ้นไปจอดบัดนี้
เอา เดี๋ยวเต็นเดี๋ยว
ไปตลาดไหม
เออร้านอาหารก็จะปิดก่อนเปล่ามา บอกสาระแดงเห็นไหม
เอาแต่ขี่ซาเล้งน้ำคนนี้ขันมาซาบ้างแต่
ตอนนี้ที่สาระแดง
สร้างเบิดว่าหน่อยบ่
อยู่หน้ากันตัวสัมผัสหน่อยพวกนี้เข้าไปกิน
สร้างนี่ล่ะ
นกเต็ม
ปัญหาปัญหาของโลกนี่นกพิราบเนี่ยแก้ประตกคือนกพิราบ
เดือนละสองพัน เฮ้ยคงบ่อยู่
พิราบกูแม่ พิราบกู โอ้บังดูบังดูป้ามันสูงสองตัวแล้วบังดู อีหลาจะยิ้มครับหลายมันห้าวเอากินข้าวไว้จะยิ้มหลายเออจะยิ้ม
มันหายแค่ยัง
ที่หลายยังไง
จังใดไอ้ตอนมาว่างั้นสองปีที่แล้วคือปีกว่าวะมันยังเล่นน้ำไอ้อยู่ในอันนั้นกับน้องอยู่แหมมันพอมาอีกรอบมันคือต่างกันแท้พอใจมาแทบกับไอ้ฟางดูแล้ว
โอ้เหมือนกับมันไทยต่างกล่องเอาอยู่ลงเนี้ยยูทูบถึงกดดังเลยวะลั่นได้วะเออมันแบบขับตาแปดเขาได้ปะไหวไหมมันแบบว่าไม่ได้เจตนานะ
แต่แต่โดนโดนคุณเมย์มาตี
มาไถ แต่ว่ามันมันเหลือแค่คานอยู่นะ
ห่างวันผู้ใดบ่ได้แต่หัวหล่นเนาะเอ้า วันบ่ได้ยี่ยังบ่มาสัตว์ว่า
ฟังนั่นสิหนาวฟังนั่นสิหนาว
ว่าไปพี่ก็ได้ไม่ได้ตั้งงานวันแล้ว
มันผลผิด
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็รวมตัวกันครบเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็กำลังเดินทางไปที่ร้านอาหารที่อำเภอภูเขียวนะคะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ร้านอาหารแล้วค่ะ เด็กๆก็พากันไปถ่ายรูปนะคะ ให้ป๊าป๊าถ่ายไหมแม่ถ่ายรูปให้ ถ่ายไหม
ไม่เอา หนาว
เอาบักหลามาฮอดตะเหิง มามาฮอดแล้วเลนทาเตีย <laughs> หาเลนทาเตีย สนุกหลาย สนุกอุ้ยเร็วๆขึ้นอีกลูกขึ้นอีกเร็วๆขึ้นอีก อุ้ยเบิ่งแม่เหรียญคือพามาเร็วดีแถวะ เอาก็ขึ้นทางนั้น
บันไดมีบ่ขึ้น ไป
แม่น้อยบ่มาแต่แม่น้อยอ่ะ
ใส่บ่ทั้งคนทั้งคนล่ะ ไปไปหาโตโลดทะเล
ไปหนาวเดี๋ยว ใส่เสื้อแขนยาวมาป่ะ
มีหน่อยแล้วไปตั้งคนละนั่ง
บ่แม่นมันตามก้นมาเดือ บ่แม่นมันนำก้นมาเดือ
นกมองแคน
ดูดูดูก็ว่าเอามันหวนหรือมันคน ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ร้านอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และเราก็กำลังจะเดินดูหาที่นั่งนะคะ ก็คือแบบว่าน้องก็จะเข้าไปดูไอ้ภายในห้องคาราโอเกะก่อนนะคะว่าที่นั่งมันจะเพียงพอไหม และนี่ก็คือบรรยากาศ ข้างนอกของทางร้านระเบียงนาค่ะ ร้านน่านั่งมากๆเลยนะคะ ถ้ามีพี่ๆเพื่อนๆ พี่ป้าน้าอา เอฟ ซี ของแม่น้องนะคะ ขับรถผ่านมาทางอำเภอภูเขียวนะคะ แวะกินข้าวนั่งฟังเพลงได้นะคะ ก็คือเรา search หาเลยค่ะ ชื่อร้านระเบียงนานะคะ และนี่ก็คือบรรยากาศที่นั่งข้างนอกค่ะ เขาก็จะมีซุ้มนะคะ ซุ้มแต่ละที่นั่งอะค่ะ ยื่นออกไปเอในสระน้ำนะคะ ในบ่อน้ำค่ะ ซึ่งแบบบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ นี่คือแม่น้องปิดเสียงเพลงไว้นะคะ แล้วก็พูดบรรยายค่ะ มันก็เลยแบบว่าไม่ได้เข้าถึงบรรยากาศจริงๆค่ะ ก็คือแบบว่าบรรยากาศของทางร้านนะคะ เขาจะเปิดเพลงแล้วก็มีเสียงนกเสียง จิ้งหรีดเลไลนะคะ แบบบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือห้องคาราโอเกะนะคะ เราก็เข้ามาดูก่อนค่ะว่ามันมีที่นั่งเพียงพอไหมนะคะ แต่ว่าที่นั่งมันนั่งได้แค่สิบสอง ที่นั่งเองค่ะ แต่เรามากัน ยี่สิบสาม คนนะคะ ดังนั้นที่นั่งมันก็เลยไม่พอค่ะ เราก็เลยต้องได้ ไปนั่งข้างนอกนะคะ ก็คือให้ทางร้านค่ะ ก็ จัดโต๊ะแล้วก็ ต่อโต๊ะต่อที่นั่งให้เรานะคะ ค่ะ คือแต่ละที่แต่ละโซนแต่ละมุมนะคะ บรรยากาศน่าถ่ายรูปมากๆเลยค่ะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ ก็คือตอนช่วงนี้นะคะ ก็คือมันเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ เขาก็จะจัดประดับตกแต่งนะคะ ในโซนสไตล์ ปีใหม่ ในโซนสไตล์คริสต์มาสค่ะ และนี่ก็เป็นห้องคาราโอเกะอีกห้องหนึ่งนะคะ มาดูแล้วมันก็ไม่เพียงพอค่ะสำหรับที่นั่ง หลานก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจนะคะ กับรูปปั้น snowman นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังรอทางร้านนะคะ จัดต่อโต๊ะให้เราอยู่ค่ะ ลูกๆหลานๆนะคะ ก็ยืนรอค่ะ ก็คือการมาดินเนอร์มื้อค่ำวันนี้นะคะ ก็เป็นความคิดแล้วก็ไอเดียของป๊าป๊าค่ะทุกคน ก็คือป๊าป๊าเขาก็บอกแม่น้องนะคะ เขาก็บอกน้องค่ะ <laughs> นี่ป๊าป๊า นี่พ่อน้องนะคะ <laughs> ดูค่ะ ไม่มีเมียแล้วก็เหงานะคะ ก็จะอยู่บ้านกับหลานสองคนเหงา กับน้องชายน้องอีกคนนะคะ ก็จะเหงานะคะ ไม่มีแม่แล้วค่ะ แต่ก็ต้องทำใจนะคะ ค่ะสำหรับไอ การมากินข้าวมื้อค่ำในครั้งนี้ค่ะ ก็คือเป็นความคิดของป๊าป๊านะคะป๊าป๊าเขาก็บอกน้องค่ะว่าเออแบบที่รัก เดี๋ยวเธอโทรบอกเธอโทรชวนญาติพี่น้องของเธอนะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน ไปกินร้านที่เราเคยไปกินก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือแต่ก่อนนะคะ ก็คือตอนที่ น้องแบบว่าแต่งงานกับป๊าป๊าแรกๆนะคะป๊าป๊าก็พาครอบครัวน้องไปกินข้าวกันค่ะ ในร้านอาหารครัวมะลินะคะ ในตัวอำเภอแก้งคอค่ะ ก็คือแบบว่าเขาก็จะมีโต๊ะให้เรานั่งแบบว่าเยอะขนาดนี้ค่ะป๊าป๊าเขาก็เลยบอกว่าเออฉันอยากพาญาติพี่น้องของเธอ ไปกินเลี้ยง แล้วก็ไปเลี้ยงขอบคุณด้วย แล้วก็เธอก็จะได้มีเวลาพบปะพูดคุยกับญาติพี่น้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าการกลับมาเมืองไทยในครั้งนี้ของเธอคือแบบว่าเรามีเวลาน้อยมากนะคะ ก็คือว่าน้องกลับมาวันที่ สามสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็จะกลับวันที่ สิบเอ็ด ดังนั้นเรามีเวลาอยู่เมืองไทยน้อยมาก ป๊าป๊าก็พูดแบบนี้นะคะ เพราะว่าแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้กลับตอนไหนอีกนะคะ ถ้ารอปีหน้ามันมันก็จะนานไปป๊าป๊าก็เลยอยากให้เรามีกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวค่ะ ป๊าป๊าก็รู้นะคะว่าครอบครัวแม่น้องค่ะ ก็คือถ้าแถวอีสานเขาจะเรียกว่าซุ้มใหญ่ค่ะ ก็คืออันนี้เฉพาะครอบครัวแม่น้องทางฝ่ายพ่อนะคะ ก็คือลูกป้าลูกอาลูกลุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือป๊าป๊าเขาก็อยากจะเลี้ยงขอบคุณ แล้วก็ต้อนรับปีใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าเรากลับเมืองไทยมาสามรอบนะคะ เราก็ยังไม่มีเวลาได้มากินข้าวกันแบบนี้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะคะ แม่น้องกับป๊าป๊าเราก็กลับมาเยี่ยมแม่นะคะ แล้วเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปไหน เพราะว่าเรากลับมาน้อยวัน ดังนั้น แม่น้องก็เลยอยากจะมีเวลาใช้เวลาให้มากที่สุดอยู่กับแม่แล้วก็พ่อกับหลานนะคะ ดังนั้นเราก็เลยไม่ได้ออกไปไหนกับญาติพี่น้องหรือว่าไปเที่ยวไหนกันเลยอะไรเงี้ย พอมาครั้งนี้ก่อนที่เราจะกลับมาใช้ชีวิตต่อในประเทศสวีเดนนะคะป๊าป๊าก็อยากจะให้แม่น้อง มาทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัว แล้วป๊าป๊าเขาก็อยากจะเลี้ยงขอบคุณนะคะสำหรับการที่แบบว่าญาติพี่น้องช่วยกันนะคะ ในการจัดงานศพของแม่น้องในของคุณแม่ของแม่น้องนะคะ ในครั้งนี้ผ่านผ่านพ้นและลุล่วงไปด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ป๊าป๊าเขาก็บอกกับแม่น้องเสมอนะคะ ว่าเออแบบเขาดีใจที่เขาได้มาเป็นเขยไทยนะคะ แล้วก็ได้มาอยู่ร่วมเป็นเขยครอบครัวของแม่น้องนะคะ ก็คือเขาเห็นแล้วคือเขารู้สึกประทับใจค่ะทุกคน เนี่ยแหละค่ะ มันก็คือเสน่ห์ของคนไทยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าทำไมฝรั่งเขาถึงชอบเมียไทย แล้วก็เขาก็ชอบคนไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะป๊าป๊าก็บอกว่าฉันชอบครอบครัวของเธอมากๆเลยนะ ทุกคน friendly ทุกคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และที่ทำให้เขาประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาก็มองว่าครอบครัวของน้องค่ะ ก็คือไม่เห็นแก่ตัวกับเขา คือแบบว่าทุกคนแบบว่ามีแต่จิตใจอบอ้อมอารี แล้วก็เป็นมิตรนะคะ แล้วก็แบบเขาก็เห็นญาติพี่น้องของแม่น้องค่ะ คือช่วยเหลือลูกหลาน แล้วก็ช่วยเหลือครอบครัวน้องดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยอยากจะเลี้ยงขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ยอมรับเขาเป็นเขยเป็นคนในครอบครัวอย่างดีอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ป๊าป๊าเขาประทับใจนะคะ เขาก็มองว่าพี่สาวกับพี่เขยค่ะ เนี่ยค่ะ สองคนเนี่ยค่ะ ที่นั่งกินข้าวอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะคะ ก็คือเมื่อเมื่อสามปีที่แล้วหรือสี่ปีที่แล้วน้องก็จำไม่ได้นะคะ ก็คือว่าพี่สาวพี่เขยกับหลานสาวนะคะ ก็พาไปเที่ยวที่ที่น้ำตกแห่งหนึ่งนะคะ ในจังหวัดชัยภูมินะคะ แล้วก็เขาก็เลี้ยงข้าวป๊าป๊านะคะ คือมันทำให้ป๊าป๊าเขาเห็น คือเขาประทับใจค่ะทุกคน คือน้องก็ไม่รู้นะคะ คือเขาเคยได้ยินมาว่าเออโดยส่วนมาก ก็คือว่าถ้าเกิดฝรั่งกลับไทยก็จะมีแต่ฝรั่งเป็นคนเลี้ยงหรืออะไรเงี้ย แล้วก็โดยส่วนมากครอบครัวทางเมียก็จะแบบเห็นแก่ตัวหรือว่าแบบขอเงินแบบว่าทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย ซื้อนู่นซื้อนี่อะไรเงี้ย คือแบบพูดง่ายๆ คือเป็นคนขี้ขออะไรประมาณนี้ คืออย่างที่น้องบอกนะคะป๊าป๊าเขาก็เข้าไปในกลุ่มของฝรั่งที่ได้เมียไทยที่เขาก็แชร์แชร์กันอะไรเงี้ยป๊าป๊าเขาก็ได้ยินมาแบบนี้ แต่พอเขาได้มาสัมผัสชีวิตกับครอบครัวของเราจริงๆ ถึงแม้จะเป็นครอบครัวใหญ่ แต่ก็เราก็ไม่วุ่นวายกัน คือทุกคนต่างรักใคร่ปองดองกัน แล้วก็มีน้ำใจอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็มองเห็นว่าเออแบบ ซึ่งมันต่างจากที่เขาเคยได้ยินมาเลย เขาไม่คิดว่าเขาจะมาเจอกับตัวเองที่แบบว่า คือมีความโชคดีที่ได้มาอยู่ในครอบครัวที่แบบว่ารักใคร่ปองดอง แล้วก็มีน้ำใจไม่เห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเขาก็เห็นพี่สาวพี่เขยพาไปเลี้ยงข้าวอะไรอย่างเงี้ย คือเขามันเป็นโมเมนต์ มันอาจจะคนทุกคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับฝรั่งนะคะสำหรับป๊าป๊าเขามองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขา และมันเป็นเรื่องที่น่าประทับใจแล้วก็ภูมิใจมากๆ มันก็เลยทำให้เขาฝังใจ เขาก็เลยมองว่าเออครอบครัวเราดีน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่แหละค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในโต๊ะอาหารนะคะ เราก็ ก็คือแบบว่าอาหารภายในมื้อนี้นะคะ ก็คือเราสั่งมาเยอะมากๆเลยค่ะ ก็คือป๊าป๊าบอกว่าอุ้ยแบบมันคุ้มค่านะคะ กับการที่เราจ่ายไปในค่ำคืนนี้ แต่ว่าทุกคนได้กินอิ่ม แล้วก็ได้เปลี่ยนบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป๊าป๊าเขาก็มีความสุขด้วยนะคะ ที่เขาได้แบบว่าได้ออกมาข้างนอก ได้แบบว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาน้อยๆที่ได้อยู่ร่วมกันกับครอบครัวนะคะ แต่ว่าป๊าป๊าเขาก็มีความสุขมากๆเลยค่ะ ป๊าป๊าเขาก็บอกกับแม่น้องนะคะ ว่าในทุกครั้งที่การที่เรากลับเมืองไทย แล้วก็ถ้าเรามีเวลาหรือว่าญาติพี่น้องเราว่างตรงกันแบบนี้ เราก็ควรจะหาเวลาที่มากินข้าวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือทุกครั้งที่เรากลับไทยค่ะ คือครอบครัวแม่น้องนะคะ เราก็จะ plan นะคะ ว่าเออเรากลับไทยในครั้งนี้เราจะงบสำหรับค่าใช้จ่ายซื้ออยู่ซื้อกินช้อปปิ้งเที่ยวอยู่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ก็คือเราก็จะงบในแต่ละวันอะไรเงี้ย ถ้าเกิดวันนี้ไม่ถึง เราก็มีโอกาสที่จะได้ใช้เยอะในวันพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ ถ้าวันนี้เราใช้เกิน พรุ่งนี้เราก็ต้องใช้ให้น้อยนะคะ ทุกคน <laughs> เนี่ยแหละค่ะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ นี่ก็คือครอบครัวของแม่น้องค่ะ ในตอนต้นคลิปนะคะ ป๊าป๊าเขาก็พูดแซวลูกสาวนะคะ โอ้พอใจครอบครัวของเธอเล็กมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ครอบครัวของเธอเป็นครอบครัวที่เล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ป๊าป๊าเขาก็พูดแซวลูกสาวนะคะ นี่ยังมากันไม่ครบนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดมาครบจริงๆก็จะเยอะกว่านี้ค่ะ ขาดพวกลุงป้าน้าอาหลายๆท่านเลยนะคะ ซึ่งป๊าป๊าเขาคือเขาไม่มีข้อแม้นะคะ สำหรับการกินกินเลี้ยงหรืออะไรกับครอบครัวแบบนี้ค่ะทุกคน บางทีน้องก็มองนะคะ ว่าเออแบบเหมือนน้องก็อยากจะขอบคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่โดนบันดาลให้เราได้ได้มาพบกันนะคะ บางทีน้องก็มองว่าชีวิตของเรานะคะ ทุกอย่างมันแฟร์มันถูกสร้างมาให้ balance กันแล้วนะคะ เหมือนว่าเออแบบเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่โดนบันดาลให้น้องได้เจอกับป๊าป๊า แล้วก็ทำให้ป๊าป๊าได้มาอยู่ในครอบครัวเราแบบว่าเหมือน เหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งผลักมาให้ คือแบบว่าเขารู้ว่าเราเป็นครอบครัวใหญ่อยู่กันแบบนี้ใช้ชีวิตแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็นำคนที่มีจิตใจแบบไม่จิตใจแคบ โอบอ้อมอารี มีนิสัยแบบคล้ายๆกันมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้น้องรู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณป๊าป๊าค่ะ ซึ่งอยู่ด้วยกันมานะคะ ป๊าป๊าเขาก็ซึมซับวัฒนธรรมไทย นิสัยคนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และอย่างมันมีอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่ทำให้ป๊าป๊าประทับใจในครอบครัวแม่น้องค่ะ ก็คือว่าเขาเห็นความมีน้ำใจ ความอบอ้อมอารี และก็ความสามัคคีของคนในครอบครัวนะคะ ลุงป้าน้าอาค่ะ คือแบบว่าในเหตุการณ์ที่แบบว่าแม่น้องจัดงานศพอะค่ะ คือป๊าป๊าเขาเห็นแล้วเขาประทับใจมาก ๆ เลย เขาเห็นทุกคน ลุงป้าน้าอา พี่น้องทุกคนนะคะ สามัคคีกันแล้วแบบว่าแบ่งสรรปันงานกันแบบว่าลงตัวดีมากๆ คือแบบเขาเห็นแล้วคือแบบ คือเขาประทับใจค่ะทุกคน
ค่ะ ค่ะ เออ
ไปน้ำพ่อ ไปไปน้ำพ่อ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวกันอิ่มแล้วค่ะ แล้วก็กำลังจะกลับบ้านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ แม่น้องและครอบครัวนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทุกการรับชมนะคะ ทุกกำลังใจที่มอบให้ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย